2 บาทที่ระลึกรุ่นเก่าในสมัยรัชกาลที่9นะครับที่มีในหลวงรัชกาลที่5และรัชกาลที่9อยู่คู่กันแบบนี้นะครับร้านปาหนันเคยประกาศรับซื้อนะครับล่าสุดนะครับมี FC เจอจริงๆครับแล้วนำมาขายร้านปาหนันครับบอกเลยว่าถ้าใครมีแบบนี้นะครับร้านปาหนันนะครับยินดีรับซื้อนะครับเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเหรียญ2บาทที่ระลึกรุ่นเก่านะครับที่เป็นเหรียญ2บาทหนาๆขนาดเล็กๆนะครับทำออกมาเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2530 ครับเหรียญนี้นะครับทำออกมากว่า37 ปีแล้วนะครับต้องบอกเลยว่านะก็ยังมีคนสามารถหามาขายร้านปาหนันได้นะครับหลังจากที่ได้ดูคลิปของร้านปาหนันแล้วเขาก็ส่งมาจริงครับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครมีตามที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับคุณก็สามารถติดต่อหาเราตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะฮะยืนยันว่าอะไรที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อจริงครับคุณจะต้องดูข้อมูลของเราด้วยนะครับอย่ามั่วๆอย่าส่งมาโดยพลการเรารับซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับร้านปาหนันนั้นนะครับรับซื้อนะทั้งเหรียญหายากธนบัตรหายากนะครับอย่างของเก่าเครื่องลายคามใช่ไหมแล้วก็เครื่องเบญจรงค์นะครับศาสตราวุธโบราณโอ้โหอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับนิยามของเราคือง่ายๆเลยนะครับต้องเป็นของสะสมมีค่านั่นเองนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญ2บาทรุ่นนี้นะครับใครมีนะครับนะบอกเลยว่าอาจจะหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีราคาสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้นะครับนะ FC ของเรานะส่งมาขายนะครับนะเขาส่งเหรียญมานะครับประมาณนี้เลยนะเป็นถุงๆเลยเป็นถุงๆเลยนะครับแล้วก็มีนะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับนะร้านปาหนันนั้นก็รับซื้อนะครับนะเหรียญนะตกลงราคากับแอดมินไว้นะครับให้สูงถึงนะ 1,000 บาทเลยทีเดียวครับ2บาทแบบนี้นะถ้าทั่วไปถ้าคุณไม่รู้รุ่นนี้2บาทนี้อาจจะมีมูลค่าราคาในวงการไม่เกิน30บาทหรอกแต่เราให้เหรียญหนึ่งนะเป็นพันเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะขออ้างถึงหนังสือเล่มนี้นะครับนี่คือหนังสือกระสาบเมืองสยามนะครับเป็นหนังสือที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญไว้นะครับโดยนะครับนายแพทย์ชัยยศนะครับเป็นคนทำหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับสำหรับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมี นะเหรียญ10 บาทแล้วจะมีเหรียญ10 บาทนะสีขาวแล้วก็มีเหรียญ10 บาทขัดเงานะครับมี2 บาทนะ2 บาทซึ่งเป็นนิกเกิลธรรมดากับ2 บาทขัดเงานะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะพูดก็คือนะไม่ใช่2 บาทขัดเงาเพราะ2 บาทขัดเงาอาจจะเล่นกันหลายหมื่นอยู่นะแต่นะตัวนี้นะครับนะผมจะพูดถึงตัวนี้นะครับจำนวนการผลิตนั้นนะจะอยู่ราวๆประมาณ3 ล้านเหรียญ3 ล้านเหรียญนะครับซึ่งนะเหรียญนี้นะครับนะเป็นหนึ่งในนะ3 ล้านนะครับที่มีการค้นพบกันนะครับเหรียญนี้นะคนที่ส่งมานะครับต้องขอให้เครดิตก่อนเลยนะครับมาจากคุณแพรวพัชระนะครับจังหวัดกทมนะครับส่งมานะครับและคิดว่าอาจจะได้ดูคลิปของร้านปาหนันเนาะเขาก็เลยนะส่งมาขายร้านปาหนันนะครับซึ่งส่งมานะครับนะผมเชื่อว่านะคุณแพรวพัชระนะครับก็คือนะได้คัดจากเหรียญเยอะแยะมากมายเหล่านี้นะครับแล้วปรากฏว่านะก็มีเหรียญนี้นะครับมาอีก1เหรียญนะครับสำหรับนะแอดมินที่ดูแลนะเคสนี้นะครับคือแอดมินคงคิงนะดูแลเคสนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญที่ปกติแล้วนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกนั้นนะครับในรุ่นนี้นะจะเป็นด้านหัวด้านก้อยที่หันขึ้นทางเดียวกันเนาะแต่เหรียญนี้นะครับเราก็เจอมีสลับกันครับซึ่งในวงการนั้นเขาเรียกว่าเหรียญ error คุณดูตัวอย่างนะครับนะเขานะอาจจะค้นจากเหล่านี้แหละนะก็คือลูกค้าอาจจะเคยนะมีเป็นถุงๆมีเป็นถุงๆเนาะแล้วก็จากนั้นก็คือนะไปเช็คมานะไปเช็คมาก็ไปเจอนะครับก็ไปเจอนะครับอย่างเหรียญทั่วไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะด้านหัวด้านก้อยนะครับจะสลับกันอย่างนี้เห็นไหมนี่คือเหรียญธรรมดาทั่วไปเลยเห็นไหมพระเศียรตรงนะผู้ผิดผู้ผิดด้านหัวด้านก้อยนะครับนะจะหันขึ้นอันเดียวกันแบบนี้ นี่คือนะเป็นเหรียญที่นะเป็นเหรียญที่ธรรมดาทั่วไปแต่เหรียญนี้นะเหรียญนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญนี้นะเปรียบเทียบกับเหรียญนี้นะเหรียญนี้นะให้ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้นะหัวกับก้อยนะหันขึ้นเดียวกันนะแต่เหรียญนี้นะหัวกับก้อย สลับกัน สลับกัน นี่นะสลับกันแล้วเป็นสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะครับนานๆนะครับเราก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับก็นะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับที่นะดูข้อมูลของเราแล้วเอามาขายนะจริงๆนะเราได้มาไม่บ่อยเท่าไหร่นะผมก็มีโชว์อยู่ในตู้1เหรียญเนาะมีคนถามซื้อมาเราก็ไม่กล้าที่จะขายไปเนาะเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีตัวใหม่มาทีนะเผอิญว่าเรามาได้ตัวนี้มานี่นะครับเป็นเหรียญ error นะเหรียญ error นะผมก็ได้มาขอบพระคุณจริงๆนะครับซึ่งใครมีแบบนี้สามารถติดต่อหาเราได้นะทุกช่องทางนะครับตามนี้นะ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับนะแอดปาหนัน